สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆชาวเรือใบสีฟ้าทุกคนนะคะสำหรับข่าวแรกของวันนี้นะคะฮากีฟมองเชซุสมีประโยชน์กับเรือใบ ล่าสุดนะคะโอเว่นฮากีฟอดีตกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้ว่ากาเบรียลเชซุสนะคะกองหน้าของแมนเชสเตอร์มีประโยชน์กับสโมสรอย่างมากค่ะแม้ว่าเซคิโอ อาเกโรนะคะจะเจออาการบาดเจ็บเล่นงานตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแต่กองหน้าชาวบราซิลก็ไม่ได้ยึดตำแหน่งกองหน้าถาวรค่ะซึ่งบางครั้งนะคะทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็เลือกเควินเดอะบรอยน์หรือราฮิมสเตอร์ลิงเป็นกองหน้าแบบ false nine ค่ะ เรื่องการทำประตูให้กับทีมนะคะยังเป็นเครื่องหมายคำถามว่าเชซุสดีพอกับการรับหน้าที่มือปืนของกองทัพเรือใบได้หรือไม่แต่ทางฮากีฟนะคะมองว่าการเล่นของนักเตะมีประโยชน์กับทีมอย่างมากค่ะ ฮากีฟนะคะได้กล่าวกับ BT Sport นะคะว่าเชซุสสมบูรณ์แบบเลยสำหรับพวกเขาผมคิดว่าเขาเป็นมากกว่าฟิมิโน่ในแง่ของเซนส์บอลและความไม่เห็นแก่ตัวจากวิธีการทำงานและกดดันคู่แข่งให้คนอื่นได้ทำประตูผมชอบเขามากๆผมคิดว่าเขาเป็นกองหน้าตัวสำรองที่ดีที่สุดในโลกและผมคิดว่าเขาจะเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนอื่นที่ได้พาดหัวข่าวและทำงานเพื่อคนอื่น ค่ะก็เห็นด้วยนะคะเชซุสน่าจะเป็นแนวการเล่นเพื่อสนับสนุนผู้อื่นในการจบสกอร์เขาเล่นเป็นทีมมากมีความขยันแต่ก็ยังมีข้อเสียค่ะก็คือเรื่องของการจบสกอร์ความเฉียบคมและการตัดสินใจยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ต้องปรับปรุงได้ค่ะอยู่ที่การฝึกฝนนะคะสู้ๆค่ะเชซุสและเพื่อนๆพี่ๆเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะเกี่ยวกับเชซุสของเราค่ะ ค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะมาดูทางด้านฝั่งกองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ แบร์นาโดชี้เกมยังไม่จบชมคันเซโลจ่ายบอลเฉียบ แบร์นาโดซิลวานะคะกองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้ระบุว่าเกมรอบ 16 ทีมยังไม่จบค่ะแม้ว่าทีมจะเอาชนะในนัดแรกมาได้ก่อน 2-0 เรือใบสีฟ้านะคะก็ได้บุกชนะมึนเซ่นกัดบัก 2-0 ในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะคะเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยเกมดังกล่าวก็ต้องโยกไปเตะที่บูดาเปสต์ประเทศฮังการีค่ะ เพราะทางการเยอรมนีนะคะสั่งห้ามเที่ยวบินจากอังกฤษเข้าประเทศค่ะ กองกลางที่ทำประตูแรกให้กับทีมได้กล่าวผ่าน BT Sport นะคะว่ามันเป็นเกมที่ดีสำหรับพวกเราชัยชนะที่ดีรายการนี้คุณสามารถสร้างความผิดพลาดได้และคุณก็สามารถตกรอบได้เราพยายามเล่นฟุตบอลง่ายๆและไม่สร้างความผิดพลาดมันยังไม่จบแต่มันเป็นชัยชนะที่ดีปกติแล้วผมไม่เด็ดขาดเรื่องลูกโหม่งผมพยายามฝึกซ้อมอย่างมากผมคิดว่าคืนนี้ผมโชคดีมากที่คานเซโลส่งบอลยอดเยี่ยมมาให้ผม ผมมีความสุขกับการทำประตูและช่วยเหลือทีมเขาเป็นนักเตะที่มหัศจรรย์ผมเคยเล่นกับเขาเมื่อ7ปีก่อนที่เบนฟิก้าเราอยู่รุ่นเดียวกันเรามีการเชื่อมต่อกันที่ดี เขารู้จักเวลาของผมและผมรู้ว่าเขามีดีในบอลแบบนี้อย่างไร เราต้องรักษาผลงานแบบนี้ต่อไป เพราะเราเพิ่งมาแค่ครึ่งทาง เรามีแบบแผน มีทิศทางการเล่น นักเตะบาดเจ็บหรือไม่สามารถลงสนามได้ แต่รูปแบบการเล่นของเราก็จะไม่เปลี่ยนแปลง ค่ะก็ต้องบอกว่าเกมนี้นะคะ แข้งโปรตุเกสเล่นได้อย่างโดดเด่นทั้งคู่เลยค่ะ ทั้งคันเซโลเองนะคะ ก็วางบอลแม่น แบร์นาโดก็ขยันทั้งเกมเลยค่ะ แถมมีเคล็ดลับอื่นๆอีกด้วยนะคะ คือก่อนการแข่งขันกับทีมกักบักเมื่อคืน แฟนสาวเขาก็ได้โพสต์ภาพแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้เป็นพิเศษค่ะ ถึงว่าเจ้าตัวเล็กแบร์นาโดของเราวิ่งลืมตายกันเลยทีเดียวค่ะ ข่าวต่อไปนะคะ เรามาดูทางฝั่งบอสเป๊ปของเราบ้างค่ะ เป๊ปบ่นเสียดายทีมน่าจะชนะมากกว่านี้ ไม่อยากเป็นทีมเต็ง แต่ยกให้ก็โอเค ล่าสุดนะคะ เป๊ป กวาร์ดิโอลา กุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ออกอาการเสียดายค่ะ ที่ทีมชนะน้อยเกินไป ทั้งที่รูปแบบเกมนะคะ เข้าทางฝ่ายตนเองและมีโอกาสจบมากกว่า หลังเรือใบสีฟ้านะคะ ได้บุกชนะมึนเซ่นกัดบัก 2-0 ในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ โดยเกมดังกล่าวนะคะ ก็ต้องโยกไปเตะที่บูดาเปสต์ประเทศฮังการีค่ะ นายใหญ่ชาวสเปนนะคะ ก็กล่าวผ่าน BT Sport นะคะว่า โดยทั่วไปเราครองเกมได้มากกว่า โชคไม่ดีที่วันนี้เราไม่เฉียบคมมากพอ มีบางสิ่งที่เราต้องพัฒนาในการเล่นรายการนี้ แนวรุกของเราต้องเฉียบคมมากขึ้น ในรายการนี้คุณต้องสมบูรณ์แบบ เพื่อทำให้แน่ใจว่าคุณจะเข้ารอบ ในตอนที่เราเห็นบาเยิร์นมิวนิก ผมไม่คิดว่าเราเป็นทีมเต็ง เป้าหมายของผมคือเวสต์แฮม ในอีก 3 วันต่อจากนี้ ถ้าคนอื่นๆพูดว่าเราเป็นตัวเต็ง เราก็ต้องยอมรับ เป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์เข้ารอบรองชนะเลิศมาครึ่งหนึ่งก็โอเค พวกเขาพูดแบบนั้นเราก็ต้องยอมรับกับมัน ค่ะเพื่อนๆพี่ๆเรือใบสีฟ้าเห็นด้วยกับบอสเป๊ปไหมคะ ส่วนแอดมินนะคะเห็นด้วยมากเลยค่ะ เกมเมื่อคืนทีมเราน่าจะยิงได้มากกว่า 2 ลูกนะคะ แต่ขาดความเด็ดขาดในจังหวะสุดท้ายค่ะ คงต้องรีบปรับปรุงก่อนเข้ารอบลึกๆ อาจจะเจอทีมที่แข็งแกร่งกว่ากากบักค่ะ อาจมีโอกาสยิงไม่มากนะคะ แต่ถ้าใครเด็ดขาดกว่าก็ชนะไปค่ะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะ ก็มาต่อกันที่ข่าวเป๊ปอีกข่าวหนึ่งค่ะ เป๊ปตอบตรงๆนะคะ เรือชนะ 19 นัดติดต่อกันได้ เพราะมีเงินซื้อนักเตะเก่งๆค่ะ เป๊ป กวาร์ดิโอลานะคะ กุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอบแบบตรงไปตรงมาเลยค่ะว่า สาเหตุหลักที่ทีมของเขานะคะกำลังทำผลงานชนะรวด 19 นัด ทุกรายการในตอนนี้ เป็นเพราะว่าสโมสรมีเงินในการซื้อผู้เล่นที่มีคุณภาพค่ะ แชมเปี้ยนลีกนะคะ ในรอบ 16 ทีมนัดแรกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา เรือใบสีฟ้าก็บุกเอาชนะโบรุสเซียมึนเซ่นกัดบัก 2-0 จากประตูของเบร์นาโด ซิลวา กับกาเบรียล เชซุส ทำให้พวกเขานะคะสามารถชนะ 19 นัดติดต่อกันทุกรายการค่ะ ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของทีมลีกอังกฤษในจำนวนนั้นเป็นการชนะนอกบ้าน 12 นัดติดค่ะ ซึ่งก็ทำลายสถิติสูงสุดของทีมในลีกสูงสุดอังกฤษเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นพวกเขาเองค่ะที่เคยทำไว้ 11 นัดในเดือนพฤศจิกายน 2017 ค่ะ และหลังเกมนะคะ นักข่าวก็ได้ขอเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พวกเขามีฟอร์มการเล่นที่ประสบความสำเร็จขนาดนี้ค่ะ เป๊ป กวาร์ดิโอลานะคะ ก็ตอบทันทีเลยค่ะว่า เรามีเงินมากมายในการซื้อผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม เป็นเรื่องจริงนะ ถ้าไม่มีผู้เล่นที่มีคุณภาพ เราก็ไม่สามารถทำได้หรอก คนกลุ่มนี้นะ ผู้เล่นเหล่านี้วิเศษมาก และพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม พวกเขาเล่นกันทุกนัดด้วยความคิดที่จะชนะ สำหรับวันนี้เรามีความสุข และจากนั้นค่อยคิดถึงเรื่องเวสต์แฮม พูดถึงเกมที่ 2 มันยังเหลืออีก 3 สัปดาห์ เพราะฉะนั้นตอนนี้เป้าหมายต่อไปคือเวสต์แฮม นั่นเป็นสิ่งที่ผมกังวล จากนี้ซิตี้จะมีคิวเล่นในบ้าน 4 นัดติด เริ่มจากเวสต์แฮมวันเสาร์นี้ จากนั้นต่อด้วยวูฟ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเซาท์แฮมป์ตัน ค่ะงานนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าบอสเป๊ปของเราพูดดักคอพวกที่เวลาเราประสบความสำเร็จ แล้วชอบมาว่าเราใช้เงินซื้อความสำเร็จหรือเปล่าค่ะ บอสของเรานะคะก็เล่นตอบดักไว้แบบนี้แล้วก็จบกันเลยทีเดียวค่ะ ข่าวต่อไปนะคะมาที่อังเคลินโยค่ะ อังเคลินโยนะคะ แบ็กซ้ายจอมบุกของแอร์แบร์ไลซิก บอกกับบิลสื่อดังของเยอรมันว่ากุนซือเก่าของเขาอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นคนที่ทำให้เขาเสียความมั่นใจ เพราะไม่เคยให้โอกาสลงสนามจริงจัง แบ็กวัย 24 ปี เริ่มต้นเส้นทางจากการเป็นเด็กในอะคาเดมี่ของเรือใบสีฟ้า ก่อนจะถูกปล่อยให้เล่ร่อนไปหลายสโมสร จนแจ้งเกิดกับ PSV Eindhoven และก็ได้โอกาสกลับมาที่สโมสรอีกครั้งในปี 2019 ค่ะ ทว่าเจ้าตัวนะคะก็ยังไม่สามารถแจ้งเกิดกับทีมภายใต้การคุมของกุนซือสเปนิชได้ จึงถูกปล่อยให้ทางแอร์แบร์ไลซิกยืมใช้อีกครั้ง ก่อนจะได้รับสัญญาถาวรเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา อังเคลิโยกล่าวกับบิลว่า เป๊ปทำลายผมและความมั่นใจของผม หลังการย้ายจากไอน์โฮเฟนกลับมาที่แมนซิตี้ เขาได้ตัดสินผมไปแล้วจากแค่ 2 เกมตอนต้นซีซั่น หลังจากนั้นก็ไม่ได้ให้โอกาสอีกเลยจริงๆ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงแฮปปี้ที่ได้ย้ายมาไลป์ซิกตั้งแต่แรก และตอนนี้ผมก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรอย่างถาวรแล้ว ที่ไลป์ซิก ผมรู้สึกว่าได้รับความเชื่อใจตั้งแต่วันแรก ทั้งสโมสรและโค้ชผลักดันผมเป็นอย่างดี ผมแฮปปี้มากที่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง ค่ะ ก็น่าเห็นใจนะคะ ซื้อเขากลับมาจาก PSV Eindhoven แต่ก็ไม่ค่อยได้ลงสนาม แต่ส่วนหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเพราะสไตล์การเล่นที่ไม่ค่อยเข้าระบบเป๊ปหรือเปล่าคะ บอสเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ สุดท้ายก็ปล่อยให้ยืม และขายไปให้ไลซิก แล้วก็ไปแจ้งเกิดที่นั่นอย่างเต็มตัวค่ะ เพราะเล่นเข้าระบบของไลซิกอย่างลงตัวมากกว่า เพื่อนๆพี่ๆคิดเห็นอย่างไรคะ แต่ยังไงนะคะ ก็ให้โชคดีนะคะ อังเคลินโยค่ะ ค่ะ แล้วก็มากันที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้ค่ะ เอาจริง เรือทุ่ม100 ล้านปอนด์ดึงแพ็คคู่ ฮาแลนด์ เรน่า สานต่อตำนานพ่อ ล่าสุดนะคะแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมทุ่มเงินกว่า 100 ล้านปอนด์เพื่อดึงเออร์ลิง ฮาแลนด์กับโจวานนี่ เรน่า สองนักเตะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมตามรอยคุณพ่อของพวกเขาที่เคยค้าแข้งอยู่กับเรือใบสีฟ้ามาก่อนค่ะ ฮาแลนด์นะคะลูกชายของอัลกิงเก้ซึ่งฮาแลนด์กำลังทำผลงานติดลมบนตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมดอร์ทมุนด์เมื่อหน้าหนาวปี 2020 ค่ะ และกลายเป็นแกนหลักของทีมทันทีพร้อมผลงานการทำประตูที่ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดนะคะ 19 Minutes ได้รายงานว่าเรือใบสีฟ้าพร้อมลงสนามล่ากองหน้าชาวนอร์เวย์ไปร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้โดยจะทำการดึงไปร่วมงานพร้อมกับโจวานนี่ เรน่ากองกลางตัวรุกวัย 18 ปีของเสือเหลืองในรายงานนี้นะคะได้ระบุว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมควักเงินกว่า100 ล้านปอนด์เพื่อดึงนักเตะทั้งสองรายนี้มาใช้งานในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมค่ะ สำหรับเรน่าลูกชายของเคลาดิโอเรน่าถือว่าก้าวกระโดดอย่างมากค่ะในช่วงปีที่ผ่านมานะคะหลังจากได้โอกาสในทีมชุดใหญ่และทำผลงานได้ดีซีซั่นนี้นะคะเขาลงสนามไปแล้วกว่า 31 เกมทำได้ 4 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆเรือใบสีฟ้าคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะงานนี้เราเอามาเป็นคู่เลยค่ะ ส่วนตัวนะคะชื่นชอบทั้งคู่ค่ะได้มาสานต่อตำนานของคุณพ่อของทั้งคู่เลยโดยเฉพาะฮาแลนด์นะคะแอดมินชื่นชอบเป็นพิเศษค่ะและเชื่อเหลือเกินว่าเขาจะมาช่วยให้ทีมเรือใบสีฟ้าของเราในการจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมขึ้นแน่นอนค่ะเพื่อนๆพี่ๆเรือใบเห็นด้วยกับแอดมินไหมคะ ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับข่าวในวันนี้เพื่อนๆพี่ๆก็สามารถเข้ามาฟังข่าวและคอมเมนต์กันได้เช่นเคยค่ะแอดมินจะตามอ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะสวัสดีค่ะ